ฮัลโหล
จ้าสวัสดีค่ะแม่นางศรีสะเกษเนาะจ้าเนาะงวดที่แล้วปังอยู่ได้แม่
จ้า จ้า
ค่ะอันงวดที่แล้วแม่ได้หลายบ่
ก็แม่บ่ได้ซื้อได้อลูกหละ
บ่
เออ
โอ้สูตรคำนวณได้บ่จ้า
แม่น
อืมเฮ็ดมาโดนแล้วบ่จ้า
นั่นล่ะลูกหละเฮ็ดอยู่เรื่อยๆนั่นล่ะ
อืมบัดนี้แม่คือว่าได้สูตรใหม่มาประกบอีกบ่
เออแม่ได้ซื้อปลาตะเพียนแต่ว่าแม่แม่สิปล่อยอันสิบล่างก่อนสิบล่างนั้นงวดที่หกสิบสาม
อืมคือสูตรปลาตะเพียนนี่แม่บ่ทันได้เฮ็ดแม่นบ่จ้าสูตรใหม่
บ่จ้าเพิ่นกำลังให้มา
<coughs> โอ้เพิ่งได้มาสิลองเบิ่งเนาะ
จ้าแม่จะ
แต่ว่าสูตรเก่าก็แม่นเด้แม่
จ้าจ้าแม่ จ้าแม่แม่แม่อยากย้อนหลังเบิ่งหน้าว่ามันสิคือกันกับสูตรอันสี่ปีห้าปีบ่จังซี่นะล่ะ
จ้า
เขาแม่สิเอามาก้นกันเอาจังซี่นะ
อืม
แต่ว่าสิบล่างนั้นงวดนี้งวดที่หกสิบสี่
โอ้งวดที่เท่าใดก็แม่
หกสิบสี่
งวดที่หกสิบสี่
จ้า
สิบล่าง
จ้าสิบล่างอย่างเดียว
มีตัวใดแน่แม่
สี่ห้าแปด
มีสี่เด็กวิ่งบ่จ้า
บ่กับบ่เชิงเรียกวิ่งดอกลูกหลานแต่ว่ามันหักติดนะมันมันสิมาสิบล่างจังซี่นะ
อ๋อ อืมอืม
เออมันก็สิติดสิบล่างเนี่ย
จ้ะ
มีสามต้นนี่ล่ะกันสิซื้อล่างก็ต้องให้มีสามต้นนี่ติดอยู่จังซี่นะ
อืม
<coughs> วันนี้วันนี้อันวันนี้เลขเด่นบนล่างน่ะลูกงวดงวดงวดที่สี่สิบก็ก็แม่สิฮู้บ่แม่เฮ็ดย้อนหลังเบิ่งอะนะ
อืม
เด่นบนล่างมันมันสิติดบนติดล่างจังซี่นะ
อืม
หนึ่งหกแปดเด้อลูกเด้อเด่นบนล่าง
บนละวิ่งอันบนกับล่างนี่บ่จ้าเด็กวิ่งมันบ่
จ้าจ้ามันสิติดบนติดล่างมันแต่มันสิมีสามโต้แต่ว่ามันสิเข้ามันสิเข้างวดนี้งวดที่อันสี่สิบนะ
อืม อืมมีตัวใดก็แน่จ้า
หนึ่งหกแปด
แม่จับคู่ไป
ย่างย่างแม่ว่าจะจับคู่ก็คือแม่สิรอเบิ่งบ้านสูตรปลาตะเพียนมันสิได้ตัวใดจังซี่แม่จะค่อยสิมาจับกันจังซี่แม่ลูก
อืม อืมแต่ว่างวดที่แล้วก็เข้าอยู่เด้สูตรเก่าหั่น
แม่มันก็เขานี่อมตะบนล่างนี่สูตรที่แรกได้ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งสอง
เออ เข้าอยู่งวดที่แล้วแม่จับคู่อีกแม่นบ่
จ้าแม่ก็จับคู่อีกเทื่อจังสินะเอาว่าหลายๆสูตรมาส้นกันมันจะค่อยจับเอาจังสินะลูก
จ้า อืม บัดนี้ก็สิคัดให้มันน้อยตัวลง
จ้าจ้าเดี๋ยวมันหน่อยโตลงมันก็บ่เกินที่หาหาคู่ดอกบนราง
อืม คันแม่น
มันก็ถือว่าบ่หลายซ้ำนี่ตัวว่าบ่
จ้า มันสี่ห้าคู่ก็พอว่าอยู่บนล่าง
เออเพราะว่า แมนแมนบนรางก็ก็คือเขาสื่อบนสื่อรางไปเลยนะลูกเข้าเข้าบ่ต้องแยกบนแยกล่างสินะ
ค่ะ
เพราะว่าคันแยกมันก็มันก็มันสิตาเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
แปด
อะ
แปดศูนย์หนึ่งสองเด้อ
โอ้ อันนี้เฉพาะเลขวินมันเนาะ สูตรอมตะ
แม่นนี่แหละอมตะนี่แหละแปดศูนย์หนึ่งสอง
<coughs> เข้ามาจักปีล่ะ
หืม
มี มีแปดบ่
แปดศูนย์หนึ่งสอง
แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง
จ้านี่เราเรียกเรียกที่ลูกลูกถามว่าแม่เฮ็ดแล้วบ่นี่แหละเรียกที่ว่ามันมันบ่รู้จะเทื่อนั่น
โอ้ นี่หลุดจักเที่ยบ่นี่
บ่บ่
สูตรนี่น่ะเข้าทั้งปีเลย
แม่นมันหาปีกว่าแล้วได้หน่อย
โอ้ คักแท้ แต่ว่าแม่สิใช้เวลาในการคัดจับคู่
แต่ว่า
อันนี้เป็นเลขวิ่งไปก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
หกสิบสี่งวดยังไม่หลุด
นี่ล่ะแต่ว่า จ้าแต่ว่าอันสิบสิบล่างนี่มันหกหกหกสิบสี่ละงวดนี่
จ้า
บ่อยคนหามาใส่เอาคนให้ให้ให้เพิ่นเอาหลักหน่อยมาใส่เอา เอฟ ซี
จ้า
แต่ว่าคันเพิ่นอยากฮู้ว่าอันจังได๋ไก่เพิ่นโทรหาแม่โลด
อืม ค่ะ
แม่แม่บ่หวงสูตรดอกลูกผู้ใดอยากได้บอกเพิ่นโทรมาเลยแม่สิบอก
จ้า โทรเลยเนาะ เบอร์เก่าเนาะจ้า
จ้า จ้า
มีคนโทรหาบ่ล่ะแม่
โทรอยู่ลูกหลา
ฮะ
โทรอยู่เพิ่นเพิ่นเบิ่งสองเจ้านี่แหละเพิ่นได้เบอร์นำเจ้านี่แหละเพิ่นว่า
โอ้ ค่ะ จั่งค่อยโทรถามแม่เพิ่นเอาเด้อค่ะ พี่น้องเบอร์เก่าเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้จับคู่เนาะจ้า ให้ เอฟ ซี รอไว้ก่อน
บ่
อีแม่สิจับคู่ให้ลูกมื้อใดล่ะจ้า
เออเดี๋ยวแม่สิโทรหาดอกให้แม่จับก่อนให้แม่เบิ่งก่อนว่ามันทิศทางเลขมันสิมาจังไดนะ
อืม
มันต้องเอาหลายๆสูตรมาตัดกันแล้วต้องเอาเลขดับเลขหยังจังซี่นะหลายมาตัดกันก่อนนะ
ค่ะ
แต่ว่าดับมันก็เอาอยู่อยู่ดอก
ใช้เวลา อืม ดับนี่มีไป
โอ้ยดับมันเดี๋ยวให้แม่ตัดเองมันหลายสูตรอ่ะเป็นสิบกว่าสูตรน่ะ
<laughs> ป๊าด คือคำนวณเก่งแท้
<laughs>
เอฟ ซี โทรหาหลายบ่ล่ะแม่
กะโทษอยู่ลูกหลาอันบ่ได้ใส่เครื่องคิดเลขได้สมองล้วนๆ
โอ้ คำ คือเก่งแท้ มีหลายสูตรต้องพิมพ์รอ บ่เคยหลุดจักเที่ยเนาะ แม่นางศรีสะเกษบ่จ้า
เนี่ย
แม่อยู่ศรีสะเกษติ
จ้านี่ละแปดศูนย์สองนี่แปดศูนย์หนึ่งสองนี่มันบ่ได้รู้ได้ละหาหาปีกว่าเกือบหกปีแล้ววะ
อ๋อ มันจับใส่กันได้บ่นี่
ก็แล้วแต่เพิ่นแล้วลูกหลานก็ให้เพิ่นจับสิ
อืม มันเคยมานำกันบ่
ก็มาอยู่ได้อลูกหลานหลายเทื่อสิมาจังซี่นะ
อืม มานำกันก็มาว่าซั่น ลองจับเบิ่งเนาะ เพื่อโชคเพื่อหมาน
จ้า ใช่ก็ก็เพิ่นจับเอาเองเพิ่นลูกหลานนี่ละเอา
อืม
สิบล่างแล้วก็เอาเด่นบนล่างนี่หนึ่งหกแปดนี่ละลองจับเบิ่ง
อืม ค่ะ นี่แม่นางศรีสะเกษเนาะ ค่ะ งวดนี้ก็สิมีหลายนางนะคะ
จ้า
ก็เลยเน้นว่าแม่นางศรีสะเกษแม่นคือกันบ่ทันหลุด
<laughs> จ้า
เออ
<laughs>
มั่นใจ ส่วนมากก็มีแต่เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ
เออ จ้า
ค่ะ ผู้โทรไปเอาสูตรก็มี ผู้โทรเอาก่อนก็มีเนาะ เพิ่นผู้ถือก็มีบ่ล่ะแม่งวดว่าหั้น
จ้าเนี่ย ฮะ
มีคนถืกนำบ่
แม่ก็ก็ไม่ได้หน่อยในบ้านนี่แหละลูกหลานมันคนถือคนก็มาหาอยู่
อืม
เพิ่นก็มาเอาเลขนี่ล่ะเลขอมตะนี่ล่ะ
ค่ะ
ไอ้แต่ก็เอาไปจับใส่ของเขาเขามีเลขเด่นมากเขาก็เอาไปจับใส่เขาว่าผู้ใดเพิ่นอันนี้เขาบอกว่า
จ้ะ
ผู้ใดเพิ่นว่าคำนวณแต่เพิ่นคำนวณ
อืมตัว งวดนี้บ่ทันมีตัวมักเนาะ
ย่างบอกย่างย่างเดี๋ยวรอก่อนสองสามมื้อนี่แหละ
ค่ะ อาจสิมีแต่อันสำหรับสูตรเลขวิ่งเนาะจ้ะเนาะ
จ้า
เลขวิ่งบ่เคยหลุด หกสิบสี่งวดแล้วว่าซั่นอีแม่เราว่า
จ้าเลขล่างนี่นะลูกละเออเลขล่างนี่สิบล่างนี่
ยังบ่หลุดจักเที่ย เอาบัดนี้ลูกสิทวนเด้อแม่เด้อ อันสิบล่างมีสี่มีห้ามีแปด
จ้าจ้า
ค่ะ ส่วนเลขวินบนล่างนี่ก็สิมีหนึ่งมีหกมีแปด สิติดซุงวดได้บ่จ้า
จ้าจ้าแม่น จ้ามันก็ติดทุกงวดนั่นล่ะมันได้งวดงวดที่สี่สิบงวดนี่
อืม แล้วก็สูตรอมตะเคยหลุดบ่
บ่จ้าบ่บ่หลุด
มีแปดมีศูนย์มีหนึ่งมีสอง อันนี้คือสูตรวิน
จ้าจ้า
ให้ไปจับเบิ่งแต่ว่าแม่ก็บ่ทันจับเนาะจ้าเนาะ
จ้า
ค่ะ สูตรวินคุณแม่นางศรีสะเกษนะคะ จับให้สิเหลือห้าคู่หกคู่นี่บ่แม่
จ้าซ้ำนี่แหละลูกบ่หลายดอกบ่เกินนั้นบนล่าง
จ้ะ อืม ค่ะ เอาจั่งใดก็ขอบคุณแม่นางเด้อค่ะ
จ้า
ค่ะ เอาบัดนี้สิรอแม่นางเนาะค่ะ เอฟ ซี พิมพ์รอไว้เนาะ
จ้า
ขอบคุณแม่นางหลายๆ แม่นางศรีสะเกษนะคะ ขอบคุณคุณแม่ค่ะ ถ้าได้แต่โทรด่วนเด้อแม่เด้อ
จ้า
ค่ะ นี่เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ หนึ่งปียังไม่หลุดสำหรับสูตรอมตะ ชอบกระจัดขัดกระพานเด้อค่ะ